เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในแมป Pet Simulator X นะฮะ ก็ผมเห็นหลายแบบหลายคนเขาก็เล่นกันนะฮะผมก็อยากตามเพลงกันบ้างนะ แมปก็จะเป็นเกี่ยวกับการเอาสัตว์เลี้ยงมาเก็บเงินนะอย่างนี้เลยโอ้ห้าร้อยไม่มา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  เดี๋ยวหลีกก่อนเดี๋ยวหลีกก่อนแบบนี้วิ่งไม่ได้ด้วยฮะ เนี่ยเราก็จะเอาพวก สัตว์เลี้ยงของเรานะฮะผมเลือกแมวนะชื่อโมโม่ เราก็เอาแมวเออนั่นแหละเก็บตังค์เราก็เราก็จะได้ตังค์นะแล้วก็ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะง่ายๆเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ อ้าวได้โบนัสด้วย ได้เงินเพิ่มมานิดนึง เออ อันนี้คืออย่างวะ อ๋อได้ตังค์ด้วย แล้วก็มี อะไรอ่ะ แจกเงินฟรีเหรอ อะไรอ่ะเขาให้ทำอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาเก็บตังค์ตรงนี้ดูละกันเอ้ยเขาเขาเก็บได้เราก็ต้องเก็บได้ โอ้เขาตอนนี้เขามีวัวนะ วัวแล้วก็อะไรเต่าโอ้เต่า อ่าฮะเราก็ได้เงินในส่วนหนึ่งด้วย จิบนี้ต่อเลย เอาเฮ้ยตรงนั้นมีเงินกับเพชรขึ้นด้วยอ่ะ อ๋อเหมือนขุดเงินได้แล้วผมก็ได้ด้วยว่างั้น เหมือนเป็นการได้เงินฟรีนะฮะ นี่โอ้โหมีเพชรโผล่ขึ้นมา อ่าแต่ผมจะยังไม่เก็บก่อนแล้วกันนะ ตรงนั้นใช้เงินเท่าไหร่อ่ะสามร้อยเออใช่สามร้อย อ่าเดี๋ยวผมจะ ไปสุ่มสักอันดูละกัน อ่าขอให้ได้น้องหมา ได้ ได้ได้สมตามปรารถนาเลยน้องหมา ไม่ผมต้องการน้องหมาตาดำแบบนี้ผมเห็นว่าเออเขาเล่นกันบ่อยนะครับ เอออาจจะเป็นเกมดีเกมหนึ่งใช่เกมดีเลยนะฮะ เอาเลยน้องหมาน้องแมวสู้ๆเรียบร้อยได้โบนัสแล้วก็ได้เงินมาอีกนิดนึง ตรงนั้นมีอะไรมีกล่องโห เล็งได้จากระยะไกลเลย เอ่อ อันเดี๋ยวผมจะเก็บเงินอีกสักแป๊บละกัน ตรงนี้เลยไปงำๆให้หมด มันมีอะไรอ่ะอ๋อ วี ไอ พี สี่ร้อย Robux โอ้ผมไม่มี Robux แล้ว <laughs> ก็พอดีบ้านมันจน แล้วก็ใครที่มี วี ไอ พี เราสามารถไปเก็บของในฟรีทุกๆเอ่อสิบสองชั่วโมง โอ้สิบสองชั่วโมงเลย ตีมันเลยตีให้เหรียญกระจุยกระจายเลย ดูดูท่าทางที่น้องน้องหมาน้องแมวกำลังพยายามโจมตี โอ้ ถือว่าเกมเกมทำออกมาดีนะเกมเกมดีจริง น้องหมากับน้องแมวนี่ก็ต้องโยกหัวเลย รู้จักเปล่าชาวล็อก น้องหมาน้องแมวชาวล็อก โอ้ ล็อกจริงๆนะเอาล็อกจริง ทางหน้าปลดล็อกหมื่นหนึ่งข้าง หน้าอีก เจ็ดหมื่นห้าข้างหน้าอีกก็สี่แสนโอ้ดูจากทรงแล้วเนี่ยด่านน่าจะเยอะนะฮะ แล้วก็เราสามเราทำให้แรงขึ้นได้ด้วยนะ ตอนนี้เราแรงนู โอ้โหแรงนู อันนี้อะไรสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดที่ที่ผมดูมาเป็นเติม Robux ใช่ผมว่าละ ไม่เติมหรอกคงไม่มีเงิน เอาเลยรีบขุดแล้วคุณนั่น อะไรขุดเออ ใครที่ชอบแนวพวกอ่า เอ เอฟ เค ฟาร์มอะไรเงี้ยผมแนะนำแบบนี้นะแบบนี้ก็หนุกใช้ได้เลย อยากให้ชวนคนอื่นมาเล่นกันด้วยเยอะๆเลยนะฮะ แบบนี้จะเป็นแนว เอ เอฟ เค ที่หลายๆคน บางคนก็ชอบอะเนาะ ส่วนผมก็ไม่ไม่ได้ค่อยชอบ เอ เอฟ เค เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามัน น่าเบื่อ ประมาณนั้นเลยฮะมันน่าเบื่อเฮ้ย ผมเก็บได้พันหนึ่งเลยดีกว่า แล้วก็มาซื้อ เอาให้พันหนึ่งไปเลย ไปไปไป สองตัวไหวอยู่แล้ว ก็ไปดีหมากับแมวมันเฟี้ยนนะฮะ หมาไม่ได้ตั้งชื่อให้ผมจะตั้งแค่ตัวเดียวเอาโมโม่ น้องโมโม่ แล้วก็จะ เอผมว่าแบบนี้ไม่มีโค้ดใส่ใช่ไหม อะไรอ่ะ ได้เพชรมาเพิ่มได้เงินมาเพิ่มนี่เก้าร้อยแล้วจะพันหนึ่งแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะเรียบร้อยได้แล้ว อีกนิดนึง อันนี้พอมั้งน่าจะพอแหละ พอหรือเปล่าใช่พอจริงด้วยพันหนึ่งพอดีเลยฮะ พาเราไปสุ่มกันสุ่มกันเลยพันหนึ่ง พันหนึ่งอย่างน้อยได้ เป็ดอะไรเป็ดหรอใช่ไหมเป็ดหรือลูกไก่ ที่ผมดูไม่ออก เอาสุ่มไปเลยแล้วกัน ได้ หมูนะฮะโอ้โห สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็เกินไป เอาอย่างไรก็ได้มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชั้นเยอะเลยอ่ะ เอาตรงนั้นก่อน เฮ้ย ตรงนั้นไม่ไม่ทัน ช่างมัน โอ้คนนั้นเขาถือกับแบล็คอัพเลยอ่ะ เขาเฟี้ยนกว่าเขาเฟี้ยนกว่า เอาเลยกินมัน กินเหรียญได้ด้วยเหรียญไม่ติดคอหรอก อ่าฮะได้เงินมาอีกแปดแปดแล้วก็เพชรอีกสี่อันนะฮะ คิดว่าผมจะไปไต่อย่างน้อย อย่างน้อยคลิปดีให้ได้สามด่าน สามหรือสองสองเอาสองแล้วกัน สองเอาสามดีกว่าสามดีกว่า เดี๋ยวมันจะ ยังไงมันน่าเบื่อไปเลยเนาะ ดูน้องดูน้องแมวน้องหมาน้องหมูโอ้โห อะอะไรอะเทรดเหรอ อ๋อใช่มันมีระบบเทรดด้วย แล้วเขาเทรดกันยังไงอะ เอ่อแล้วเขาต้องการอะไร เอ้า เงียบหายไปเลย ผมไม่ยุ่งด้วยแล้วกัน ผมจะไม่เทรดกับคนอย่างคุณ เพราะคุณนะไม่อะไรไม่เอาของดีผม ผมว่าเขาก็หวังของดีจากผมเหมือนกันเลย เออผมไม่เสียงเบาไปใช่ไหมเออว่าจะเช็คเสียงอยู่ ถ้าเสียงเบาไปผมจะพูดให้ไกลใหม่กว่านี้ ไอ้นี่ทุกคนเดินมา นายจะทำอะไรนายจะแย่งของเราเหรอ โอ้ เหรอเมื่อกี้เดี๋ยวก็นึกว่าอะไร ตีมันเลยตีมันเลย เอาเบคอนไม่เอา เอานายเบคอนนายไม่มาเอาเหรอ เนี่ยกดกดเอ๊ะ เอาเบคอนไม่กดเฉย เอาเบคอนกดเร็วนายจะได้เงินฟรีนะไม่รู้อุตส่าห์ช่วย ไม่ได้ช่วยหรอกเราเอาเงินแหละ ดูตอนนี้เงินก็ เริ่มลดมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เหลือสามร้อยแล้ว เงินไปถึงพันแล้วฮะไอ้กบผมเก็บให้ได้สองพันสามพันสองสองสามตรงนั้นอะไรอ่ะสามหรือสี่ ผมไม่แน่ใจ อ่าฮะได้มาพันหก นั่งเก็บเหรียญตามทั่วแมปเลย ถ้าผมว่าไอ้ตรงกล่องนั้นน่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่าการเข้ากลุ่มแล้วมั้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เข้ากลุ่มแล้วแบบเออได้เงินฟรีอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมเคยได้ข่าวมาว่าไอ้แบบนี้มันมีภาคหนึ่งภาคสองใช่ไหมแล้วนี้ก็มาเป็นภาค X ใช่ผมไม่รู้นะทำไมถึงเอาเรียกว่าภาค X เอาขุดเพชรหน่อยละกัน ขุดเงินแล้วก็ขุดก็มาขุดเพชร ได้เพชรมาเพิ่มนิดนึงเออเพชรเอาไปทำอะไรนะ อ๋อไปเอาพวกอัปเกรดปะ ใช่เราต้องเก็บไว้เยอะๆถ้าเราไม่เก็บไว้เยอะๆแล้วก็ นั้นเราเราจะจน ไม่ใช่จะจนเราจะเอ่อเอาไปทำได้น้อยประมาณนั้นเหรอมั้ง เอาไปทำได้น้อยอ่าเอาเลยคุณเลย นั่นแหละ ตอนนี้ได้มาพันเก้าแล้ว มันจะฟาร์มไปเรื่อยจนกว่าจะขึ้นเออเงินที่อะไรนะสี่พันมั้ง ถ้าผม ดูแบบมองผ่านผ่าน สี่หรือโอ้เก้าพัน เออสองพันเจ็ดก็พอแล้วผมว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บก่อนไปตรงนู้น แบ่งกันคนละตัว เป็นเก็บเลย แล้วเราก็จะได้เงินมาส่วนหนึ่งนะถือว่าผมว่าทำเกมนี้ทำดีนะ เนี่ยเขาทำให้เงินลอยได้ด้วยแล้วเงินก็ตกมาจากฟ้าทั้งที่มันไม่มีไม่เงินหรืออะไร เกมดีเกมดี เดี๋ยวนะแล้วบ้านอะไรไปมุดอยู่ในภูเขาวะนั่นน่ะ โลมีคนอยู่ไหม แบบนี้ใช้ชิปล็อกไม่ได้ด้วยฮะ ก็ก็มันก็ไม่ได้อะไรหรอกก็น่าจะใช้ชิปล็อกได้ก็ดีเหมือนกัน อ่าขุดเลย อะไรเราต้องการเงินไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วพวกนายก็จะไล่ค่ะ จะไล่ค่ะ เอาเงินมาเอาเงินมา พวกทาสเอ้ยหยอกหยอก ได้เงินหมายถึงให้เราขุด ขุดครบ กี่อันว่างั้นเหรอ อ่านี่ขุดเลยนั่นแหละ ได้มาแล้วส่วนหนึ่งตรงนั้นด้วย ได้ส่วนหนึ่งตอนนี้ ไอ้อะไรทำครบแล้วเหรอทำครบแล้วเราอะไรเราได้ แรงเพิ่มเหรอ เป็นไปได้มั้ง อะไรอ่ะ เอาขุดตรงนี้เลยพันสอง เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ แรงอะไรสักอย่าง อืมน่าสงสัย โอเคถือว่าผมไม่รู้เรื่องละกันเพราะผมไม่เก่งอังกฤษหรอก เสียงผมคงไม่เบาไปใช่ไหม คิดว่านะ ยังเอะใจอยู่ว่าเสียงเบาไปเปล่า อีกสองพันแล้วเราสามารถซื้อได้อีกอันหนึ่งแล้ว นายรีบขุดหน่อย อะไรขุดเลย เรียบร้อยเอาตรงนี้ต่อ ขุดกันเลยละกันเดี๋ยวเราจะไปสุ่มของ สุ่มสุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่ คิดว่าจะได้อะไร เอ้ผมว่าต้องได้ของดีบ้างแหละ ขอของดี ของดี ได้หมา โอ้ หมาที่ระดับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังดีกว่า นิดนึงหละมั้ง ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเต็มแล้ว อ๋อมันเทรดตรงนี้เหรอ อ้าวทำไมมัน เออมันไอ้นี่เร็วจัง เอาไปเลยเบียร์คูดมัน แล้วก็มีคนช่วยอีกแรง รวดเร็วแน่นอน เฮ้ยโหรถเลือดแบบรถอย่างเร็วอ่ะแปลว่าของเพื่อนของเพื่อนก็น่าจะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลูกอะไรเงี้ยนกเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอ้ดูไหมอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ มันตัว มีผ้าพันไอ้ผ้าพันหัวด้วยอ่ะคือตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะน่าสงสัยมันคือตัวอะไรผมไม่รู้เลย เอาเลยพี่ตรงนั้นแหละ เราต้องไปเตรียมเอาเงินกับเขาเนี่ยตัวอะไรอ่ะ ปลาเหรอเอ๊ะผมว่าไม่ใช่ปลาเอ๊ะหรือปลา เนี่ยมีพันหัวด้วยอ่ะหรือว่า คืออะไรผมไม่เข้าใจ มันคือตัวอะไรผมสับสน ไม่ใช่สับสน ไอ้ผมสุ่มได้อีกรอบละผมไปสุ่มอีกรอบละกันนะ สุ่มเลย ก็ก็ยังได้หมา เออผมไม่เข้าใจเลยเอาหมามาทำไม อันนี้ใส่เข้าไป นี่ดูระบบดิผมว่าเขาทำดีจริงๆ เกมดีผมว่าเกมดี คิดว่าคงไม่เกลือเกินไปแหละ ผมเลย ของไม่เกลือถอ อันนี้โคตรเกลือ ซูเปอร์เกลือ ดีทีละเก้านะเอาหมาออกไป เอ่ออันนี้เราไม่ได้ทำอะไรหรอกผมว่าลบทิ้งไปเถอะ เราไม่ได้กลับไปสุ่มตู้นั้นแล้ว เอ๊ะเงินมาเพียบเลย ไปกล่องนั้นนะไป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 ดูเร็ว ไปดูมันมา เอ้ผมไม่เข้าใจทำไมไม่ขาย พวกนี้ทิ้งอ๋ออาจจะยังไม่ได้สุ่มก็ได้ ตีมันให้เละเลย เร็วแค่ไม่กี่หมื่นเองตีมัน เอ้แต่ผมว่าแบบนี้มีทำอะไรให้ทำเยอะนะถ้าเราปลดล็อกไปแต่ละด่านนะ หรือว่าถ้าเราอัปเกรดหมดแล้วเราก็อาจจะแบบ หน้าบีอ่ะใช่หน้าบี อะไรอ่ะ unlock เหรอ อ๋อ ไปไปเลยไปเลย unlock เลย unlock เลยไม่ได้เงินได้เงินง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย ล็อกเลยนั่นแหละซื้อนั่นเรียบร้อย ไปกดเงินเลยเจ้าพงนางงน เดี๋ยวเราก็เก็บเงินหมื่นหนึ่ง ไปซื้อตรงนู้นราคาเก้าพันนะ มาเลยอ๋อตรงนั้นมันมีเครื่องอัปเกรดด้วยเนาะเพชรหรือเกมนั่นเองนี่ไงมี player speed pet speed โอ้เยอะเลยเนี่ย เอ่อเท่าที่ผมอัปเกรดได้ก็อัพ player speed โอ้แค่นี้เพชรจะหมดแล้ว ทำไมนายเทพจังเลยนายมีของแบ่งให้เราไหมอ่ะ นายมีของแบ่งให้เราไหม พอจะมีของแบ่งให้เราไหม เราต้องการมากๆเลย เฮ้ยเอาอ่ะ เขามีของแบ่งให้ให้เราไหมอ่ะ เราขอแบ่งกับนายใช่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  อ่ะเราให้นาย เฮ้ยเราเจอคนใจดีแบ่งสัตว์เลี้ยงให้เราเราขอบคุณนายมาก นายเป็นคนใจบุญจริงๆเอ๊ะเราได้ช้างมานะฮะช้างทอง ขอบคุณเขาไปหน่อย แตง ลองไปขุดดูกัน โอ้โหโอ้โห โอ้เร็วจะจัดเลย ไม่มันแพงเกิน ไม่แพงจริงๆ แค่ประตูด่านต่อไปเอ๊ะอะไรได้แก่ โอ้โห ได้ตัวกากสุดเลย ปีสามเก้าเอาตัวไหนออกตัวแมวออก นี่เข้า โอเค ลองตีสักอัน นะตัวแกะแกะตัวไหน ต้องลองเอาสิเอาหมื่นสี่นี้ผมว่าอย่างน้อยได้ สามหมื่นไหม ให้ให้ได้สามหมื่น แล้วค่อยไปกัน ปลดล็อกทีละอย่างทีละอย่างแล้วเราก็ได้เงินฟรี เงินฟรี เรียบร้อย โอ้ อันนี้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 ควร เนี่ยโอ้โหเขาเทพจัดเลยอ่ะเนี่ยแล้วดูกำแพงเจ็ดหมื่นห้า โอ้ ถึงไหม ถึง โอเคผมไม่สุ่มสัตว์เลี้ยงละผมปลดล็อกให้ด่านนี้เลย รีบปลดล็อกนี้ เราต้องหาเก็บกล่อง ถ้าเราไม่หาเก็บกล่องคือเราจะได้เงิน น้อยๆนะแบบกล่องที่ผมตีเมื่อกี้ ถือว่าดีมากๆเลยเราจะได้เงินเยอะๆเลย เราได้เงินมาก็เยอะอยู่นะ แค่กองนี้ก็ได้เยอะอยู่ โอเค ตีได้แล้ว โอเคฮะก็ถือว่าแมปก็มีเพียงเท่านี้นะ จะมีสัตว์เลี้ยงให้เราไปสุ่มนะ แล้วแต่ดวงของเราว่าจะดวงดีหรือเปล่านะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทุกคนเลยนะฮะ อย่าลืมถ้ามีอะไรติดขัดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย